สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาเจอผมคือเก่าครับบ่าวสกลครับ มื้อนี้เป็นวันเสาร์พี่น้อง เบิ่งแต่งสุดพี่น้องมื้อนี้ บ่าวสกลสิพา ไปขี่รถเล่นพี่น้องขี่จักรยานเล่นอ่าสิไป อ่านอกหมู่บ้านพี่น้องไปหาหมู่ อ่าอยู่อีก โมชาบหนึ่งโมชาบกะหมู่บ้านเนาะพี่น้องสิไป เล่นน้ำเพิ่นครับมื้อนี้มื้อนี้ออกหมู่บ้านนิดนึงแต่บ่าวสกลสิบ่ได้ไปทางใหญ่พี่น้อง อ่าบ่าวสกลสิไปทาง ทางลูกรัง ขี่จักรยานเหมือนไปเล่นขี่จักรยานออกกำลังกาย เหมือนกีฬา extreme พี่น้องลองกล้องนำพอดี ระบบการสั่นกันยังสิเป็นจังไดอ่ะพี่น้องตามบ่าวสกลมาเลยครับ กะสิเว้าไปนำเรื่อยๆพี่น้อง เว้าเล่นไปนำเรื่อยๆเนาะ ครับขี่จักรยานที่เก้าครับ เสียงลมอาจจะแห้งพี่น้องอ่ะ ครับให้เบิ่งบรรยากาศ อ่า ประเทศอิสราเอลเนาะครับผม บรรยากาศลมกำลังเย็นๆครับ ช่วงนี้ ครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์พี่น้องนี่ก็นี่ก็คำพม่าบ่าวสกลนี่ละนี่ อ่าคำพม่าที่บ่าวสกลเห็ดแล้วเนาะนี่ครับ อยู่ไปทางลัดพี่น้อง มื้อนี้สิไปเยือนอ่า พี่น้องทางป่ากล้วยนี่ครับป่ากล้วยนี่แหละ อ่า ไปเยือนทางพี่น้อง เตะตะกร้อนำกันครับพี่น้องสมัยเคยเตะตะกร้อนำกัน พี่น้อง ลงแบบนี้เลยครับ ทางโอ้ย ไป ว่าแต่อย่าหัวซักเป็นพ่อ โอ้เป็นแต่หัวซักเว้ย โอ้โห เบิ่งถนนหนทางรถพี่น้องปุ๊บ นี่ก็ให้เบิ่งบรรยากาศ ปึ๊บ ยาม เที่ยงเที่ยงพี่น้องตอนนี้ประมาณเที่ยงเที่ยงนี่แหละ เที่ยงครับ นี่เป็นป่ากล้วย นี่ครับ ลงคลองมาเมื่อกี้ลึกเติบพี่น้องนี่คลองนี่ ครับนี่ก็เป็นป่ามะเขือบ่าวสกลนี่ละ ครับผม ไปต่อเลยครับไปต่อเลยบัดนี้ ปุ๊บ ให้เบิ่งบรรยากาศประเทศอิสราเอลพี่น้อง บรรยากาศพื้นที่ทำเลเขาเนาะครับ บ่มีอย่างหลายมื้อนี้ ขี่รถเล่น ช่วงนี้ก็ ยกเลิก ล็อกดาวน์แล้วครับอ่าเลิกอันล็อกดาวน์แล้วครับ ตอนนี้ก็ เสียงลมแห้งแล้วพี่น้อง ลมหนาวกำลังมาครับช่วงนี้ ครับบรรยากาศ ขี่จักรยาน ไปทางลัดพี่น้องมื้อนี้ไปทางลัด บ่ไปทางใหญ่วะเถอะ ไปทางลัดนี่ครับพื้นที่เขาเฮ็ดเกษตรเนาะ นี่แตะก้อนก็ที่เป็นป่าข้าวโพดครับอยู่นี่ อ่า เป็นป่าข้าวโพดที่เคยเอาลงครับ บ้าวหนองบัวอยู่ครับคลิปนี้มาเก็บปลาข้าวโพดเนาะอ่าสี่กุมารเนาะครับ อยู่ในคลิปบ้าวหนองบัวครับผม เข้าไปชมได้ครับ คลิปเก็บข้าวโพดเนาะ สี่กุมารก็มีบ่าวหนองคายเชฟต้น อ่าบ่าวสกลแล้วก็บ่าวหนองบัวเนาะมื้อน่ะ มาเก็บกับเป็นป้านี้แหละครับนี่ ป้านี้ละ ตอนนี้มันไถแล้วพี่น้องไถแล้ว นี่ครับพาเบิ่งบรรยากาศประเทศอิสราเอลครับ ทำเลที่ตั้งเนาะ ครับ ประเทศ แต่ว่าทะเลทรายกับบ่แม่นทะเลทรายมันครับนี่อันนี้ก็ โอ้โอ้ ขี่ ขี่จักรยานมือเดียว จักรยานกับ บัวเป็นบิดคันเร่งเอานี่พี่น้องนี่บิดเอาบิดคือมอไซค์นี่ล่ะ มื้อนี้ก็สิ ว่าสิไป เล่นกีฬาแล้วครับเตะตะกร้อมื้อนี้เตรียมรองเท้าเตรียมหยังมาแล้วเนาะเป็นกีฬาที่ บ่าวสกลกะ มักเล่นอยู่ครับเนาะมักเล่นอยู่ แต่ตอนนี้กะ มาเฮ็ดงานก็บ่ค่อยมีเวลาเล่นครับ บ่ค่อยมีเวลาเล่นแล้ว นี่ครับนี่เพิ่นกำลังสิไถ บ่รู้ว่าสิปลูกหยังครับนี่ บ่าวสกลก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิปลูกหยัง ครับ ไปเรื่อยๆครับน้อง บรรยากาศท้องฟ้า สีครามงามครับ แต่ว่าแดดจะร้อนนะพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็เป็นทางลัดครับแต่ว่า ไปทางใหญ่กับทางลัดกับซูซีกันนะครับทางลัดกับบ่บ่มีรถเนาะ อยู่ใน ปากกล้วยเฮาไปทางลัด แล้วถ้าไปทางใหญ่ก็รถจะหลายแน่พี่น้องอันตรายจักหน่อย ทั้งถ่ายนำพี่น้องก็เป็นห่วงเนาะทั้งถ่ายทั้ง ขี่จักรยานเนาะครับ แต่ว่าก็เลยมาทางลัดมื้อนี้ โอ้ รู้สึกว่าตับใจตับไตใส่พุงพระสุนสิไปแล้ว นี่ครับนี่ครับ เป็นพื้นที่โล่งเลยครับประเทศนี้ เขาแบ่งพื้นที่แบ่ง ที่ดินกัน ดีครับบ่มีหรอกที่เป็นอ่า เป็นเหลี่ยมเป็นแหลมนะครับอ่าในหมู่บ้านก็ได้คือเป็น แบบที่ดินแบบเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ ครับบ่มีแบบเป็นแหลมน้อยๆสามเหลี่ยมยังบ่มีครับ ที่ดินประเทศเขา ครับอากาศโล่งครับ ไทยไทยครับ นี่ครับข้ามเขาลูกนี้แล้วครับ ข้ามเขาลูกนี้ไปบ่าวสกลกับฮอดแล้ว ถามว่าไกลบ่กะ บ่ปานใดพี่น้องขี่จักรยานไปหาสู่มาถึงกันอยู่ ครับ อ่ะ จะหันมาเบิ่งบ่าวสกลในบาทนี่ จักรยานพี่น้อง ลมก็แห้งแห้งครับ ลมก็แห้ง ถ่ายไว้เบิ่ง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งน้ำแล้วก็ เอาไว้เป็น ความทรงจำบ่าวสกลน้ำ พอได้กลับไทยไปก็พอได้เบิ่งพี่น้อง ประเทศนี้มาได้เทื่อเดียวแล้วครับ ประเทศอิสราเอล มาได้เทื่อเดียว แล้วก็บ่เข้ามาบ่ได้อีกเลยก็บ่รู้ว่าเป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ให้มาเทื่อเดียวครับใครเคยเข้ามาก็คือเข้ามาอีกบ่ได้เนาะประเทศนี้ ครับ เคยมีไอ้ อ่า รุ่นน้องที่บินมา ก่อนหน้านี้ครับเคยเล่าให้ฟังเนาะ อ่าไอ้ที่บินมานำกันเราเคยมาแล้วเทื่อนึงแต่เรากับบ่รู้ว่าเรา ไปเห็นจังไหนเนาะอบรมเพิ่นก็ถามอยู่ได้ว่า ถ้ามาประเทศนี้ถ้ามาแล้วมาอีกบ่ได้เนาะ เราก็ได้มาเนาะเราได้มาอีกโอ้ บ่าวสกลเจออุปสรรคแล้วพี่น้องบาดนี่ อุปสรรคกีดขวางแล้วครับ กำลังสิฝอยเรื่อง อิสราเอลคือมีน้ำเนาะบาดนี่ เอา ลุยด้วยครับได้มาล่ะ ครับน้ำ ลุยจักหน่อย บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องก่อนโควิดพุ่นนะ โอ้ไอ สภาพอัน นี่ก็คือบ่อำนวยเนาะ รองทงเท้าบ่เป็นหยังครับไปได้อยู่ซ้ำนี่ นี่ ได้แล้วพี่น้อง นิดเดียวครับน้ำนิดเดียวนี่ ครับ หมุนกันบัดนี้พี่น้อง ประเทศนี้เพิ่น ปิดประตูปิดหยังไว้อย่างดีครับ เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นก็มีสวนกล้วยกัน ยามเมื่อยามในเมื่อทางใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ครับ เพิ่นสิล็อกประตูไว้อย่างดีพี่น้องนี่ โซ่บักใหญ่เลยคล้องไว้ ครับกะ บ้านนี้บ้านสุคนสิได้ขึ้นเขาที่บ้านนี้พี่น้อง ข้ามเขา อ่า ครับว่าง ว่างนี้กะ ว่างที่เห็นนี่ อยู่นี่ เพิ่นเพิ่นเอื้อนว่าเป็นสุสานครับอยู่นี่เนาะเพิ่นเพิ่งนี่ครับ อยู่เพิ่งนี่ครับ สุสานของคนประเทศนี้ครับ อ่ะ จักรยานกับจักไหนดอกปั่นนะเนาะ พอบิดคันเร่งมันดับดับติดติดครับจักรยานก็ได้ นี่ครับตอนนี้บ้าวโซนกำลัง ที่ขึ้นเขาครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศทางไปเนี่ย เหมือนกีฬา extreme แถวนี้เขาจะขี่รถวิบากตัวครับนี่ มันนี่ก็บ่มีหยังมา ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เราคุยกัน เนาะแต่บ่ได้ไลฟ์สดเนาะครับ นี่ล่ะ นี่ก็ขึ้นเขา อันนี้ ที่ห้อม ห้อมห้อมหัวไว้นี่ครับที่อ้อมอ้อมรั้วไว้นี่ อ่าเป็น เป็นเขาลูกนี่เป็นเป็นของ อ่านายจ้างเชฟต้นกับเสี่ยเบียร์นะครับผมเพิ่นเอาเอาเอาวัวครับมาเลี้ยงไว้ เนาะเพิ่นนี่ครับ เพราะว่าเคยมาเทื่อนึงกับไอ เสี่ยเบียร์กับเชฟต้นครับมาเพิ่นมาไล่งัวก็เลยได้ขึ้นมาเล่นน้ำเพิ่นครับ ปีนี้เพิ่นสิเลี้ยงงัว โอ้ อันเว้ากระทรงแบบอันสั้นๆนี่เด้ออันรถมันบ่มีโชคพี่น้อง เพิ่งหนทางเนี่ยมีแต่หลุมแต่พ่อครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นคำพม่าเนาะ ที่มันเห็น นี่ครับนี่ก็พาเบิ่งภูมิทัศน์ ประเทศอิสราเอลครับ เป็นภูเขาเป็นอย่างเพื่อนก็ปลูกได้ อันนี้น่าจะปลูกบักแตงครับนี่ ถ้าบ่าวสกลเบิ่งเบี้ยบ่พิษน่าจะเป็นบักแตงครับในคำเพิ่น ครับ ตอนนี้บ่าวสกลกำลังขึ้นเขาพี่น้อง ขึ้นเขา มันนี่พาเบิ่งภูมิทัศน์ ประเทศอิสราเอลครับ นี่ขึ้น นี่ขึ้นเขาพี่น้อง ไปไกลๆทางใต้บ่ เดี๋ยวให้ขึ้นถึงว่างจุดสูงสุดเดี๋ยวบ่าวสกลสิจอด ซูมถ่ายวิวให้เบิ่งครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ เอาว่างนี้น่าจะสูงสุดแล้วพี่น้อง นี่ครับเอา นี่ครับ อยู่ทางภูเขาเพิ่นก็มีระบบน้ำนี่ครับนี่ ครับเอาน่าจะสูงแล้ว ครับ พูนพี่น้อง หมู่บ้านบางสกุลอยู่พูนครับบางมือพุ่นนะ ข้ามคลองมาเมื่อกี้นี่ ครับ ครับ ใกล้แล้วพี่น้องครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว มาเบิ่งภูมิทัศน์ประเทศอิสราเอล ได้มาครึ่งทางแล้ว เดี๋ยว บ่าวสกลขอ ยืดขากล้องขึ้นจักหน่อยก่อน ปึ๊บ โอเค ไปพี่น้อง ไปต่อบัดนี้ นี่ครับ ภูมิทัศน์ประเทศอิสราเอล เป็นครับนี่ครับอันขาวๆนะก็คือคำพม่าแหละครับอ่า คำพม่าก็คือโรงเรือนแหละเนาะครับ โรงเรือนที่มันปลูกครับขาวๆนี่ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ภูเขาเนาะเป็นด้านล่างเนาะครับ ครับ ครับพื้นที่เป็นภูเขานี่ครับเพิ่นปลูกหมดครับนี่อันนี้ก็เป็นมะเขือครับ อันนี้เป็นมะเขือม่วงครับนี่ที่บ่าวสกลปลูกอยู่ อันนี้เพิ่นลื้อแล้วครับนี่ เพิ่นลื้อเพิ่นแบกเหล็กแบกหยังออกแล้วนี่ ครับ เหลือให้ต้นมันตายเพิ่นก็มาไถทิ้งแล้วครับนี่ ครับ มาไถทิ้ง อากาศ ยามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเที่ยงเที่ยงของประเทศอิสราเอล อ่ะ บัดนี้ลงโนนแล้วดิพี่น้องบัดนี้ ลงโนนแล้วเตรียมกำเตรียมกำเบรกอย่างเดียว <laughs> เบรกบ่ได้กับหัวซักเท่านั้นเลยพี่น้องบัดนี้ ไปแล้วบ่ได้บิดคันเร่งเลยครับตอนนี้ปล่อยไหลเลย มาแล้วไปพี่น้องไปเรื่อยๆครับ ใกล้ฮอดทางใหญ่แล้วพี่น้องใกล้ฮอดทางใหญ่แล้ว ฮอดแล้วครับฮอดแล้ว นี่ครับ ฮอดทางใหญ่แหละพี่น้อง กับว่าทางใหญ่ดอกทางใหญ่มันจะอยู่ ทางทางใหญ่มันจะอยู่ครับถ้าบ่าวสกลมาทางใหญ่ที่ที่มาแต่ทางพุ่นครับ อันนี้เขามาทางลัดเนาะ ไป ใกล้ฮอดแล้วครับ เดี๋ยวลอด ลอดใต้อุโมงค์ไปนี่ก็ถึงแล้วครับนี่บ่ไกล ครับ นี่ครับภูมิทัศน์เขา เป็นภูเขาเป็นยังเขาก็ สามารถเห็ดปลูกพืช ให้ได้ผลผลิตหลายๆได้ครับ อ่าซึ่งภูเขานี่ ถ้าปลูกปลูกกล้วยเนี่ยแห้งแห้งงามพี่น้อง ดินภูเขาเขาเวลาปลูกกล้วยนี่งามขนาดครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นทางรถไฟพี่น้อง ยังว่าอยากมาให้ท่านนั่นรถไฟวิ่งได้ยังวะ พอสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ครับ ตรง ตรงนี้ก็ ที่บ่าวสกลรู้ๆเพิ่นน่าจะเห็นเป็นใน เป็นสถานีรถไฟแหละครับนี่แต่ว่าเห็นมาเป็นปีแล้วครับยังบ่แล้วอยู่ นี่ว่างนี่พี่น้อง ครับว่างนี่น่าจะเป็นถ้าสมมติต่อไปถ้ามันแล้วเนาะบ่าวสกลยังบ่ได้กลับบ้านก็สิลงว่างนี่แหละพี่น้องขี่รถไฟมากะขี่รถไฟมาจากสนามบินก็สิลงว่างนี่แหละครับ ครับเป็นทางรถไฟครับนี่ แต่ว่ามาบ่ถึงช่วงรถไฟมาพี่น้อง นี่ครับ ฮอดแล้วครับนี่ นี่ป้ายครับ อ่าที่ผมสิไปนะครับ ที่ผมสิไปเนาะ นี่ครับถ้า ถ้าเลี้ยว ถ้าไปทางถ้าอ้อมวงเวียนไปไปทางไอ้ ซ้ายมือสิเป็น อ่าโมโมชาบโดครับ ถ้าไป ทางขวาสิเป็นหน้าสุริมครับนี่ครับ แต่ว่าผมจะไปทางหน้าสุริมเนาะ เพราะว่าหมู่อยู่หน้าสุริมครับ นี่ก็จะเป็นวงเวียนประเทศใหม่พี่น้อง อ่า ป้าป้าป้าโล่งตัวนี้ครับแต่ก่อนเพิ่นปลูกมะข้าวโพดครับนี่ ตอนผมมาปีก่อนเนาะเพิ่นปลูกข้าวโพด ครับอยู่นี่ ปลูกข้าวโพดแต่ปีนี้มันไถออกแล้วบ่รู้ว่าเพิ่นสิปลูกหยังเนาะ ครับ อ่าถ้ามีโอกาสมื้อนี้ สิพาไป เล่นทะเลนะครับมื้อนี้เพราะว่าทะเลบ้านนี่เพิ่นก็งามดีครับงามดีอยู่ ทะเลอยู่บ้านนี่ ระวังระบบสายน้ำนะครับนี่ ใกล้ฮอดแล้วครับ เหลืออีกประมาณ ร้อยเมตรครับฮอดแล้ว เข้าหมู่บ้านไปนี่ก็ฮอดแล้วครับ นี่นะครับ นี่ครับว่างที่ผมจะมานี่ครับนี่นี่ว่างนี่ฮอดแล้วพี่น้อง แต่ว่าประตูเมื่อนี้วันหยุดปิดประตูปิดเนาะ แต่ว่าบ่าวสกลที่ เข้าประตูน้อยครับ ลอดช่องนี้ไปเลยพี่น้อง มาแล้วถึงแล้วครับ มาถึงแล้วครับ กะบ่มีอย่างไรมื้อนี้ มื้อนี้พา มาเบิ่งภูมิประเทศเนาะ ของประเทศอิสราเอล ครับขี่จักรยานมาเล่น นี่นะครับ อันนี้ เพิ่นสิเป็นอ่า เขาเอิ้นอ่าคีบูธครับคีบูธก็คือเป็นของรัฐบาลครับอยู่นี่นายจ้างเพิ่นจะเป็นของเกี่ยวของของรัฐบาลครับ พวกสิทธิอย่างต่างๆก็สิโอเคครับอยู่นี่ครับ มาถึงแล้วพี่น้อง บ่ได้มาดุน เป็นจังไดน้อทางนี้ นี่นะครับ มาถึงแล้วพี่น้อง นี่ครับ สนามตะกร้อครับ นี่ครับสนามตะกร้อที่ซิมาเตะมื้อนี่ครับ มาฮอดแล้วครับนี่ครับ มาถึงแล้ว ครับ สำหรับ คลิปนี้กะ พาพี่น้อง มาเบิ่งบ่าวสกลขี่รถเล่นพี่น้อง เนาะตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับมาฮอดแล้วกะเดี๋ยวบ่าวสกลสิเข้าไป เล่นทางในก็เพิ่นบัดนี้ครับกะ มื้อนี้กะ มา พาเบิ่งภูมิทัศน์นี่ครับผมข้ามภูเขาลูกนี้แล้วมาเมื่อกี้นี่ ข้ามภูเขาลูกนี้มาแล้วก็ลงคลองไปนิดนึง ก็ฮอดหมู่บ้านบ่าวสกลนะครับก็บ่ไกลกันปานใดเนาะ ครับ จากใดบ่าวสกลก็ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่มีให้บ่าวสกลนะครับบ่าวสกลก็สิพยายาม ถ่ายคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งพา พาเบิ่ง วัฒนธรรมภูมิประเทศเขาเนาะว่าเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ จังใดบ่าวสกลก็ ขอลาไปด้วยคลิปนี้ครับพามาขี่รถเล่นเนาะ ต่อไปบ่าวสกลที่เข้าไปเบิ่งพี่น้องกันเพิ่นพากันเฮ็ดหยังเนาะครับบ่าวสกลขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ